วิธีการจองโรงแรมเพื่อเข้าไทยแบบ Test and Go และกักตัว AQ 5 คืน ใช้ขอ Thailand Pass ได้ทันที เข้าไทยแบบ Test and Go สำหรับคนที่ฉีดวัคซีนครบถ้วนแล้ว จองแค่ 1 คืน ส่วนกักตัว AQ 5 คืนสำหรับคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน ก็จองแบบ 5 คืน ดูได้ที่เว็บไซต์ gonoguide.com/hotel ตามหน้าจอหรือดูลิงก์ใต้วิดีโอนะครับ ซึ่งพวกเราได้รวบรวมเอาไว้ในหน้านี้แล้วก็คือเป็นโรงแรมที่ใช้ได้ทันที ใช้ขอ Thailand Pass ได้ทันที ก็มาจิ้มที่ชื่อโรงแรมก่อนทำการจอง ก็คือใบจองที่ได้เนี่ยจะส่งเข้ามาในอีเมลนะครับ ใช้ใบจอง Agoda นั้น ซึ่งจะมีระบุอยู่แล้วนะครับว่า Test and Go Package ซึ่งรวมค่าตรวจ RT-PCR รวมชุดตรวจ ATK แล้วก็ค่ารถมารับที่สนามบินเอาไปขอ Thailand Pass ได้ทันที แต่หลังจากนั้นโรงแรมเขาอาจจะมีติดต่อเรามาทางอีเมลบ้างเพื่อขอ เที่ยวบินหรือว่าพาสปอร์ตเพราะว่าเขาจะต้องมารับเราในวันที่ลงเครื่องที่ไทย ข้อดีของวิธีการนี้ก็คือเราสามารถจองด้วยตัวเอง สามารถเลือกห้องได้อย่างอิสระกว่า แล้วก็สำหรับคนที่มีบัตรเดบิต หรือบัตรเครดิต แล้วก็สามารถเปลี่ยนแปลงวันเข้าพักได้เองด้วยนะครับ ก็คือดูในอีเมลเมนู manage booking อันนี้คือเอาไฮไลท์ก่อนนะครับ ก็คือที่ได้รวบรวมเอาไว้นะครับ อย่างเช่น โรงแรมในกรุงเทพนะครับ ก็คือจะต้องเป็นโรงแรม SHA Extra Plus หรือ AQ แต่ว่าในลิงก์พวกนี้คือใช้ได้ทุกที่แน่นอน อย่างเช่นคัดมาแล้วใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ ก็คือดูราคานะครับ แล้วก็จิ้มไปก็คือจะเด้งไปที่เว็บไซต์ของ Agoda มีตั้งแต่ 4,000 ต้นๆ จนถึง 5,000 กว่า ก็ยังมีนะครับ ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ แล้วก็ใกล้ดอนเมืองก็มี ตรงนี้ก็มี ก็เลือกกันได้ หรือว่าโรงแรมที่ราคา ต่ำกว่า 4,500 ที่อยู่ในกรุงเทพนะครับ ต่ำกว่า 4,000 ก็มีอยู่เยอะแยะเลย เห็นราคาที่ค่อนข้างสูงเนี่ยเป็นเพราะว่ามันจะรวมทั้งค่าห้อง ค่าตรวจ RT-PCR แล้วก็ค่ารถมารับที่สนามบินด้วย ราคาก็เลยดูสูง สำหรับคนที่กักแบบ 5 คืน เพราะว่าไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ย ก็อีก 4 คืนที่เหลือก็จะเป็นแค่ค่าห้องนะครับก็อาจจะมากกว่านี้ไม่เท่าไหร่ หรือถ้าจะเอาราคาสูงหน่อยก็มีนะครับ ในกรุงเทพมากกว่า 5,000 ขึ้นไป ถ้าจะเอาพัทยาก็มีนะครับ ก็คือเราสามารถลงเครื่องที่สุวรรณภูมิหรือดอนเมือง ส่วนใหญ่จะเป็นสุวรรณภูมิ แล้วก็รถของโรงแรมที่พัทยาเนี่ยเขาก็จะมารับเราไปที่พัทยาได้ ฉะนั้นจองโรงแรมพัทยาก็มาจิ้มตรงนี้ได้ พัทยาไม่เกิน 5,000 ก็มีหลายที่เลย หรือเกิน 5,000 ก็มี ต่อไปก็คือเป็นเกี่ยวกับวิธีการนะครับ อันนี้คือยืนยันจากสถานทูตแล้วว่าใบจอง Agoda ใช้ได้นะครับ ก็ได้ถามสถานทูตไทยในต่างประเทศมานะครับ ก็คือจริงๆเป็นใบจองยังไงก็ได้ แต่ว่าจะต้องระบุว่ารวมค่าตรวจ RT-PCR แล้วก็รถมารับที่สนามบิน ก็สามารถใช้ขอ Thailand Pass ได้ ย้ำนะครับ ในใบจองจะต้องรวมระบุว่ารวมค่าตรวจ RT-PCR แล้วก็รถรับสนามบิน แล้วก็ปัจจุบันก็คือมีการตรวจ ATK ในวันที่พูดนะครับ ต้องตรวจ ATK ด้วยตัวเองในวันที่ 5 ฉะนั้นก็ใบจอง Agoda เนี่ยได้ระบุว่ารวมชุดตรวจ ATK มาด้วยแล้ว ก็คือหลังจากที่ได้ชำระเงินแล้วเนี่ย ใบจองก็จะส่งมาที่อีเมลที่เราได้กรอกเอาไว้นะครับ แล้วก็ดูด้านล่างนะครับ เป็นไฟล์แนบนะครับ ก็เอาใบนั้นไปขอ Thailand Pass ได้ทันที ใช้บัตรเครดิตหรือบัตร ATM ตัดได้เลย ไม่จำเป็นต้องซื้อตั๋วเครื่องบินก่อนนะครับ เพียงแค่ว่าวันเดินทางแล้วก็วันเดินทางก็ต้องให้ตรงเท่านั้นเอง แต่ว่ามาจองห้องนี้ก่อนซื้อตั๋วเครื่องบินก็ได้ เพราะว่ามันไม่ได้ต้องการตั๋วเครื่องบินในการจอง ถ้าเราติดต่อโรงแรมมาเขาอาจจะขอ หรือว่าการขอ Thailand Pass ก็ไม่ได้ต้องส่งตั๋วเครื่องบิน ตอนจองให้ดูก่อนนะครับ ก็คือถ้าเราต้องการแบบยกเลิกได้เนี่ย ก็คือมันจะมีทั้งแบบคืนเงินไม่ได้ แล้วก็แบบคืนเงินได้ คือเงินเราจะโดนตัดไป ไม่ว่าจะเลือกแบบไหนก็จะโดนตัดไปก่อน แต่ถ้าเกิดแบบที่ยกเลิกก่อนวันที่เท่านี้เท่านี้ที่เขาระบุได้เนี่ย ก็จะสามารถคืนเงินได้ ก็จะต่างกับการติดต่อโรงแรม เพราะโรงแรมเนี่ยเขามักจะต้องให้เรากรอกฟอร์มอะไร มากน้อยก็แล้วแต่แต่ละโรงแรมเขาจะเยอะแค่ไหนนะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ต้องกรอกฟอร์มใดๆ แต่ว่าโรงแรมอาจจะมีส่งอีเมลมาขอเอกสารเท่านั้นเอง หรือถ้าใครจองไม่เป็นก็สามารถติดต่อ GoNoGuide ได้ อันนี้ก็เป็นรูปภาพตัวอย่างนะครับ ก็ต้องเลือกอันที่รวมค่าตรวจ RT-PCR แล้วก็ Airport Pickup ก็คือรถมารับที่สนามบิน นี่นะครับ อันนี้มันก็จะต้องเนี่ยแหละ รวม Medical Service 1 RT-PCR Test แล้วก็ Transportation Airport Pickup ต้องมีระบุตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าห้องไหนก็ได้นะ บางคนไปเลือกห้องแบบว่าไม่ถึงพันหรือพันต้นๆน่ะ อันนั้นแค่ค่าห้องนะครับ ต้องเลือกอันที่รวม 2 อันนี้ด้วย เพราะว่าราคามันจะอยู่ที่เกือบ 4,000 หรือ 4-5,000 ขึ้นไปถึงจะใช่ ถ้าราคาต่ำมากๆเนี่ยไม่ใช่นะ เพราะต้องรวมพวกนี้ด้วย ค่าตรวจ RT-PCR แล้วก็รถรับสนามบิน อันนี้คือตัวอย่างใบจองของ Agoda นะครับ ซึ่งก็จะมีระบุตรงนี้นะครับ อันนี้คือจำนวนคนก็สามารถเลือกเป็นหลายคนได้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีระบุเลย Test and Go Package นะครับ Airport Pickup 1 RT-PCR Test 1 ATK Test อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็วันที่เข้าพักก็คืออยู่ข้างล่าง แล้วก็ confirm อีกอันนึงก็คือตอนที่เราลงทะเบียน Thailand Pass นะครับ หน้าที่จะต้องกรอกข้อมูลโรงแรมเนี่ย มันจะมีให้ติ๊กตรงนี้เลยนะครับ Booking with Agoda เขาก็บอกว่าให้เตรียมข้อมูลจากใบจองของคุณเพื่อที่จะ instant validation ก็จะยืนยันให้ทันที ก็คือเพียงแค่เลือกชื่อโรงแรมแล้วก็กรอกหมายเลขการจอง ซึ่งจะอยู่บนใบจองของ Agoda นั่นแหละ เมื่อกี้ภาษาอังกฤษ อันนี้ภาษาไทยนะครับ <laughs> เมื่อกี้คือกรณีต่างชาติก็จะเห็นเป็นภาษาอังกฤษ อันนี้คนไทยก็จะเห็นเป็นภาษาไทยเนี่ย จองที่พักจาก Agoda ก็ต้องติ๊กก่อน แล้วก็เนี่ยระบบ Thailand Pass จะตรวจสอบข้อมูลให้โดยอัตโนมัติ วงเล็บสมมุติว่าไม่ได้ติ๊กอันนี้นะครับ ก็ยังสามารถส่งได้ตามปกติ ก็คือถ้ากรณีไม่ได้ติ๊ก แล้วก็แค่เลือกชื่อโรงแรมกรอกหมายเลขจอง แล้วก็แนบรูปใบจอง Agoda ไป ก็จะทำแบบไหนก็ได้ ติ๊กอันนี้แล้วกรอกหมายเลขการจองเฉยๆ หรือว่าส่งแบบปกติก็ได้ กรณีไม่ได้ติ๊กว่าจองที่พักจาก Agoda ก่อนจะเริ่มต้นวิธีการจองนะครับ อันนี้คืออีเมลที่เราจะได้จาก Agoda มานะครับ ถ้าเกิดเราต้องการดาวน์โหลดใหม่ หรือต้องการเปลี่ยนวันที่ หรือว่าต้องการเปลี่ยนแปลงชื่อผู้เข้าพักก็คือตรงปุ่ม My Booking ตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างสุดของอีเมลก็จะนี่นะครับใบจองที่แนบมา แล้วตรงนี้นะครับ พอกดเข้ามาแล้วก็คือ ถ้าเราต้องการให้ส่งอีเมลใบจองอีกรอบนึง ก็ตรงนี้ get booking confirmation ถ้าต้องการเปลี่ยนแปลงวันที่ก็เนี่ย change date นะครับ แล้วก็ถ้าต้องการเพิ่มชื่อผู้เข้าพักหมายถึงว่าต้องการแก้ไขหรือว่าเพิ่มชื่อกรณีมันมีชื่อแค่คนเดียว เราต้องการเพิ่มเป็น 2 คนหรือยังไงก็เลือก manage guest ตรงนี้ อันนี้เอาตัวอย่างนะครับ สมมุติอ๊อฟเลือกโรงแรมที่อยู่ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ แล้วก็สมมุติอ๊อฟเอาโรงแรมนี้ก็จิ้มไปมันก็จะเด้งไปหน้าของ Agoda ถ้าขึ้นถามอะไรมาก็กดปิดอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไร ที่ทำอย่างเดียวก็คือไม่ต้องเลือกอะไรเลยทำอย่างเดียวก็คือเลือกวันที่ว่าเช็คอินคือวันที่ถึงไทยนะครับ ไม่ใช่วันที่เครื่องออกจากสนามบินต้นทางนะ วันที่ถึงไทยวันไหน แล้วก็เช็คเอาท์ก็คือวันถัดไป แล้วก็อันนี้คือเลือกจำนวนคน 1 คนหรือ 2 คนหรือมากกว่านั้น เสร็จแล้วก็กดค้นหาปุ๊บโรงแรมที่เราจิ้มมาเมื่อกี้จะอยู่ข้างบนสุดนะครับ อันนี้จะไม่ได้เด้งไปหน้าโรงแรมทันที แต่ชื่อจะอยู่ข้างบนสุด แล้วเราก็กดเข้าไป พอค้นหามาแล้วเราก็จิ้มที่ชื่อโรงแรมที่อยู่อันบนสุดเหมือนกันนะครับ ที่เราเลือกมา แล้วเราก็เลื่อนลงมานิดนึงจะเจอราคาห้องนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างได้เพราะว่าบางทีมันจะชอบซ่อนเอาไว้เนี่ย show for more deal เนี่ยไอแถบตรงเนี้ยต้องจิ้มนิดนึง มันก็จะเลื่อนออกมาเพิ่มนะครับ บางทีมันจะซ่อนไว้ บางโรงแรมก็จะอยู่ข้างนอกให้เห็นเลย บางทีก็ซ่อนไว้ในแถบเนี้ยต้องจิ้มให้มันเลื่อนลงมา ก็เลื่อนไว้เนี่ยเจอแล้ว Test and Go Package นะครับ ก็ย้ำว่าถ้าเป็นราคาห้องเฉยๆอ่ะมันก็จะเนี่ย 2,000 ต้นๆเนี่ยไม่ใช่นะ หรือว่าไม่ถึง 2,000 พันกว่าอะไรนี่ไม่ใช่นะ มันจะต้องเป็นอันนี้ ซึ่งตรงนี้ก็คือจะต้องระบุนี่ไง medical service and hygiene แล้วก็พอชี้ไปปุ๊บก็เนี่ย one RT-PCR test ATK test แล้วก็ตรง transportation เนี่ย airport pick up เนี่ยคือมันต้องมีเอาเป็นว่าหน้าตาเยอะๆ ยาวๆ อย่างเงี้ย แล้วก็ test and go package เนี่ยใช่ หรือถ้าไม่ได้บอก test and go package ก็คือเนี่ย medical service เนี่ย ถ้าเจอคำเนี้ยใช่แน่ๆอ๋อแล้วก็ transportation ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็คือหลังจากกด book now แล้วก็ตรงนี้คือการสรุปราคานะครับ ก็คือยังคงตรงกับที่ดูข้างนอกอยู่ แล้วก็ตรงนี้ข้อมูลที่ต้องใส่ก็คือเพียงแค่ชื่อนามสกุลให้ตรงตามพาสปอร์ตนะครับ แล้วก็อีเมล แล้วก็ใส่อีเมลเดิมซ้ำอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าใบจองก็จะส่งไปที่อีเมลตรงนี้ แล้วก็เบอร์โทรควรจะเป็นเบอร์โทรของไทย เพราะว่าวันเดินทางก็คือโรงแรมจะได้ติดต่อเราได้ แล้วก็ประเทศก็เลือกเป็นไทยก็ได้ ยังไงก็ได้แล้วแต่นะครับ ก็แต่เบอร์โทรกับอีเมลเนี่ยต้อง แล้วก็ชื่อนามสกุลต้องถูกต้อง แล้วก็ชื่อผู้เข้าพัก แล้วก็กด next final step นะครับ ตรงนี้การชำระเงินได้หลายช่องทางนะครับ ทั้งบัตรเดบิตคือบัตร ATM ปกติ หรือบัตรเครดิตก็ได้ ใส่ข้อมูลเหมือนซื้อของออนไลน์ทั่วไป หรือว่าจะเป็นการโอนเงิน หรือได้อีกหลายวิธีเลย ครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญที่อ๊อฟจะต้องบอกนะครับ พอเราจ่ายเงินไปแล้วเนี่ย ใบจองจะส่งมาที่อีเมลของเราอยู่แล้ว แต่หลังจากนั้นส่วนใหญ่นะครับ จะมีอีเมลจากโรงแรมตามมา ว่าเนี่ย reply from โรงแรมอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีส่งตามมาส่วนใหญ่นะ เข้าใจว่าน่าจะมาจากระบบอัตโนมัติ ตรงนี้เขาก็บอกว่าเนี่ยโรงแรมต้องการ passport copy แล้วก็ flight ticket เป็น PDF format หรือเป็นรูปภาพก็ได้ เพื่อที่จะจองรถเพื่อจะมารับเราแล้วก็พาไปตรวจ RT-PCR ครับ ฉะนั้นก็คือไม่ได้รีบอะไรมาก แต่แค่ว่าโอเค ถ้าเกิดว่าเราพร้อมแล้วเราก็ส่งไปให้โรงแรมด้วย เพราะว่าเขาจะต้องส่งรถมารับเรา ถ้าไม่มีข้อมูลติดต่อก็จะชุลมุนในวันที่เดินทางถึง เพราะยังไงเราก็เดินทางไปด้วยตัวเองไม่ได้ จะต้องมีรถจากโรงแรมมารับ แล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคนที่อาจจะมีปัญหาว่าเที่ยวบินเลื่อน หรือว่าไม่สามารถเดินทางได้ ต้องเลื่อนวันเดินทางอะไรอย่างเงี้ย ก็ในอีเมลที่มีใบจองเนี่ยก็จะมีคำว่า my booking แล้วก็ตรงนี้นะครับคำว่า change date เนี่ยก็คือสามารถเปลี่ยนวันเข้าพักได้ แต่ทีนี้สำหรับการเปลี่ยนวันเข้าพักเนี่ยจำเป็นต้องมีการสมัคร ID ของ Agoda ก่อนนะครับ กดแล้วเขาก็จะให้เราล็อกอินพอเราล็อกอินเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ย ก็กดมาอีกตรงนี้อีกรอบหนึ่งก็คือสมมุติว่าเราเปลี่ยนวันเข้าพัก เป็นโม่ๆหน่อยแล้วกัน 5 คืน ตามตัวอย่างมันคือ 5 คืนไง อันนี้คือแค่ตัวอย่างนะครับ พอดีเป็นตัวอย่างจากของจริง แล้วก็พอเปลี่ยนวันปุ๊บ ก็กดตรงนี้นะครับ เช็ค availability สังเกตว่าตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้ ก็คือจะโชว์ราคามาว่าราคาเดิมเท่านี้ แล้วก็ราคาใหม่เท่านี้ ก็ถ้ามันแพงขึ้นก็อาจจะจ่ายส่วนต่างไปอีกนิดนึงเท่านั้นเอง ก็ถ้าโอเคแล้วก็ continue and pay ไป ก็คือสรุปว่าสามารถเปลี่ยนวันได้ แต่อาจจะจ่ายส่วนต่างราคาถ้ามันแพงขึ้น แล้วก็สุดท้ายคือการติดต่อโรงแรมนะครับ คืออีเมลของระบบอัตโนมัติน่ะมันจะส่งมาหาเราอยู่แล้วว่าต้องการเอกสารอะไรเพิ่มใช่ไหมแต่ถ้าเป็นออฟนะ ก็คือออฟจอง Agoda ไปแล้วออฟก็เอาไปขอ Thailand Pass ก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยออฟก็จะติดต่อโรงแรมเขาไป เพื่อ ส่งเอกสารนิดหน่อยที่เหลือให้เขาไป อย่างเช่นพาสปอร์ตใบรับรองฉีดวัคซีน ตั๋วเครื่องบิน ถ้าชาวต่างชาติก็เพิ่มอีกก็คือประกัน คือแล้วแต่เราจะทำหรือไม่ทำก็ได้ ก็คือเพื่อความชัวร์ว่าพอมาลงเครื่องแล้วปุ๊บเนี่ยก็คือจะมีคนมารับเรา เพราะไม่งั้นอาจจะต้องรอนานมาก ถ้าโรงแรมเขาไม่รู้ว่าเรามาใช่ไหมนี่คือระบบ Agoda ไง ก็ไม่แน่ใจว่าโรงแรมเขาจะรับรู้ได้อัตโนมัติไหม โอเค ก็คือนี่คือเว็บไซต์ thailandsha.com นะครับ เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ เราก็พิมพ์ชื่อโรงแรมไปในช่องเนี้ย ว่าโรงแรมอะไรปุ๊บ แล้วมันก็ชื่นมาแบบเนี้ย ก็กดดูเพิ่มเติมไปปุ๊บ ตรงนี้นะครับก็คือข้อมูลติดต่อของโรงแรม แล้วก็อีเมลด้วย อาจจะส่งอีเมลไป แล้วก็แนบหลักฐานอื่นๆไป ก็คือเราขอ Thailand Pass ไปได้แล้วไง แต่ว่าอย่างที่บอก make sure ว่าวันที่เรามาถึงนี่ก็คือจะราบรื่น โรงแรมจะมารับเราได้หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ติดต่อตามไปทีหลังก็ได้ไม่รีบมาก ครับ ตรงนี้ถ้าทุกคนฟังแล้วยังมีคำถามที่สงสัยเกี่ยวกับการจองโรงแรมตรงนี้นะครับ ก็สามารถถามที่คอมเมนต์ได้เลย ขอบคุณที่รับฟังนะครับ